สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาติดเจ้าน้อง Yaris Ativ 2023 หรือ 2024 นะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ต Foresta Set 7 ชิ้นนะครับผม คันนี้จะเป็นสเกิร์ตทรงหน้า plus หรือหน้าใหญ่นั่นเองนะครับ ด้านหน้าจะขึ้นมาถึงนี่เลยขอบเนี่ยครับ ขอบของเขาจะขึ้นมาถึงนี่เลย นี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นเวอร์ชั่นใหญ่นะครับ แตกต่างกับเวอร์ชั่นเล็กยังไง เวอร์ชั่นเล็กเนี่ยด้านหน้าเล็กเนี่ยจะมาแค่ขอบนี้ จะขึ้นมาแค่ขอบนี้เท่านั้น แล้วก็อยู่นี่ครับ จะไล่ลงมานี่ แต่นี้หน้าใหญ่ก็คือจะทำให้แลดูเท่ขึ้นดุขึ้นนะครับ นี่ครับผมตัวนี้ก็จะมีคิ้วครอบกระจังหน้ามาให้ด้วยนะครับ เป็นสีดำเงา ให้แลดูตัวชิ้นกระจังหน้าเนี่ยแลดูเต็มขึ้นเห็นไหมครับ แลดูใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวหนังสือ Foresta อันนี้แถมให้นะครับ เป็นแบบ 3D ตัวนูน นี่ครับผมด้านหน้าเต็ม สวยงามมาก หล่อๆเลยครับชุดนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ลาย Kevlar ตัวนี้ก็จะแถมให้ด้วยนะครับ นี่นะครับด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ตัดด้วยเส้นสีแดงตรงมุม ไม่เจาะตัวรถนะครับ นี่ครับยางกันขอบเขาเข้ารูปเลยเห็นไหมเป็นงานเข้ารูปเลย ด้านหลังก็ไม่เจาะเหมือนกัน ตัวนี้จะยึดด้วยน็อต bracket จะอยู่ด้านใน ติดเข้ากับตัวคัสซีตัวรถตัวนี้นะครับ ไม่เจาะตัวรถ นี่ครับ งานเข้ารูปทุกจุดเลย สวยจริงๆถัดมาก็จะเป็นสปอยเลอร์แบบแนบนะครับ สีดำเงา สปอยเลอร์เนี่ยจะมีให้เลือก 2 ลาย ลาย Kevlar กับสีดำเงา เป็นแบบแนบไม่เจาะตัวรถนะครับดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับปลายท่อกลม 4 ใบ เป็นปลายท่อสแตนเลสแท้นะครับ เห็นไหมครับ รถแลดูเต็มขึ้น เดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราเพิ่มมิติให้กับตัวรถให้แลดู luxury มากขึ้นนะครับ คมเข้มหล่อๆเลยออกแนวสปอร์ต ด้านหลังตรงนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ด้านหลังสปอร์ต เท่ๆ ดุๆหล่อๆเลยครับ ได้ทุกแนววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ